สรรสาร
สรรสาร
ปันประสบการณ์
การอ่าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวีอยู่ประพันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านน้ำพุค่ะ หนูจะมานำเสนอกิจกรรมสรรสารปันประสบการณ์การอ่านค่ะ โรงเรียนบ้านน้ำพุเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 36 คน ในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านน้ำพุอ่านออกเขียนได้ทุกคน ไม่เป็นไปตามเป้าหมายในบางเดือน จากการวิเคราะห์ถึงสาเหตุ พบว่านักเรียนยังขาดทักษะการอ่านอย่างแท้จริง ทำให้เกิดความรู้ความจำระยะสั้นไม่ยั่งยืน สาเหตุนี้จึงได้จัดทำกิจกรรมสรรสารปันประสบการณ์การอ่าน สนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ในการอ่านที่หลากหลายและแบ่งปันความรู้ให้แก่ผู้อื่น 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีวินัยรักการอ่าน 3. เพื่อพัฒนาทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน ให้มีศักยภาพมากขึ้น
การดำเนินกิจกรรมมีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมบ้านน้ำพุเล่าสู่กันฟัง เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะได้เลือกหนังสือตามความสนใจ และนำเรื่องที่ตนเองสนใจมาเล่าให้เพื่อน พี่และน้องฟัง นักเรียนสามารถถ่ายทอดความรู้ และสามารถนำข้อคิดจากนิทานมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้ 2. กิจกรรมท่องบทอาขยาน อ่านบัญชีคำพื้นฐาน กิจกรรมนี้นักเรียนจะท่องบทอาขยานทุกเช้าและตอนเย็นก่อนกลับบ้าน มีการอ่านบัญชีคำพื้นฐานและเขียนตามคำบอกสำหรับคำที่ยาก เพื่อฝึกให้นักเรียนสามารถเขียนคำยากๆได้ 3. กิจกรรมสื่อศิลป์แต้มฝันจากเรื่องที่อ่าน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะค้นคว้าหนังสือที่นักเรียนสนใจ และถ่ายทอดสารจากการอ่านโดยการวาดภาพระบายสี กิจกรรมนี้จะช่วยสนับสนุนให้นักเรียนมีทักษะด้านการอ่าน การจินตนาการ ด้านการวาดรูป และการระบายสี 4. กิจกรรมบันทึกการอ่าน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะเลือกอ่านเรื่องที่ตนเองสนใจ และเขียนจับใจความสำคัญลงในบันทึกการอ่าน พร้อมบอกข้อคิดจากเรื่องที่อ่าน เป็นการฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ การบันทึกอย่างเป็นระบบ และการบอกข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่าน 5. กิจกรรมอ่านข่าวก้าวทันโลก เป็นการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านอีกขั้น เพราะเป็นการอ่านคำศัพท์ที่ยากขึ้น กิจกรรมนี้จะช่วยพัฒนาการอ่านคำยากแก่นักเรียน อีกทั้งยังเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้แก่นักเรียน โดยนักเรียนจะสืบค้นข่าวในแต่ละวัน และนำเนื้อหาข่าวมาอ่านหน้าเสาธงตอนเช้าก่อนเข้าห้องเรียนเป็นประจำทุกวัน โรงเรียนบ้านน้ำพุ ทุกสิ่งเป็นจริงได้
สวัสดีครับ